สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะครูดาวจะมาสอนเรื่องค่าเฉลี่ยค่ะของน้องๆระดับชั้นป .4 นั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้นะคะไม่ยากเลย เรามาดูกันเลยค่ะ มานะคะ ค่าเฉลี่ยนะคะ การนำผลรวมของข้อมูลทั้งหมด หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดเรียกว่าการหาค่าเฉลี่ยค่ะ มาดูตัวอย่างกันดีกว่า ค่าเฉลี่ยเด็กกลุ่มหนึ่งมีอายุ 8 9 11 11 12 และ 15 ปี อายุเฉลี่ยของเด็กกลุ่มนี้เป็นเท่าใดนะคะ วิธีทำก็คือเราจะต้องหาอายุรวมทั้งหมดก่อนก็คือเอาจำนวนเนี้ยมาบวกกันนั่นเองเราเอามาบวกกันนะคะครูดาวเอา 9 บวกกับ 11 9 บวก 11 เป็น 20 นะคะ 20 นะคะ เอา 8 บวก 12 ก็เป็น 20 เหมือนกัน เขียนตรงไหนดีอ่ะ 20 บวก 20 แล้วก็เอา 11 บวกกับ 15 เป็นเท่าไหร่คะ 20 เท่าไหร่ 26 เอา 3 ตัวมาบวกกันได้เป็นนะคะ 6 2 บวก 2 บวก 2 เป็น 2 บวก 2 เป็น 4 4 และ 5 6 นะคะ เป็น 66 อายุรวมทั้งหมดก็คือ 66 ปีนะคะมีเด็กทั้งหมดกี่คนคะ 1 2 3 4 5 6 มี 6 คนมีเด็กทั้งหมด 6 คนนะอายุเฉลี่ยของเด็กกลุ่มนี้เท่ากับเท่าไหร่ เอา 66 หารด้วย 6 66 หารด้วย 6 ได้เท่าไหร่คะ 66 หาร 6 นะคะ 6 อะไรได้ 6 6 1 6 ลบกันเหลือ 0 ชัก 6 ลงมา 6 1 6 ลบกันเหลือ 0 คำตอบเลยเป็น 11 ปีนั่นเองนะคะ อายุเฉลี่ยของเด็กกลุ่มนี้นะคะ เท่ากับ 11 ปีค่ะ ผ่านไหมได้นะคะอ่ะมาดูอันต่อไป ค่าเฉลี่ยนะคะ เพชรเดินทางไปโรงเรียน 5 วัน แต่ละวันใช้เวลา 32 40 28 30 และ 35 นาที โดยเฉลี่ยเพชรใช้เวลาเดินทางวันละกี่นาทีอ่ะเราก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เวลารวมทั้งหมดได้เท่าไหร่ เวลารวมทั้งหมด เวลารวมทั้งหมด เอามาทำอะไรกันคะ เอามาบวกกันนะคะ ครูดาวก็เอา 32 บวกกับ 28 ก่อนเอา 32 บวกกับ 28 32บวก28 8บวก2เป็น10ใส่0ทด1 3บวก2เป็น5 5บวก1เป็น6ตรงนี้ได้60นะคะแล้วก็เอา40บวกกับ30 40บวกกับ30 40 50 60 70บวก70 7บวก6 7ละ8 9 10 11 12 13ได้130 130บวกกับ35ได้เป็น165เวลารวมทั้งหมด165นาที เพชรเดินทางไปโรงเรียนกี่วันคะ เพชร เดินทางไปโรงเรียน5 วัน ใช่ไหมคะ เฉลี่ยเพชรใช้เวลาเดินทาง เฉลี่ย เพชร ใช้ เวลา เท่าไหร่คะเอา165หาร5แล้วก็ตั้งหารเลย165หาร5 5คูณอะไรแล้วได้1ไม่มีเติม0 5คูณอะไรแล้วได้16 5 1 5 5 2 10 5 3 15ลบกันเหลือ1ชัก5ลงมา5 3 15ลบกันเหลือ0นะคะคำตอบเลยเป็น เฉลี่ยเพชรใช้เวลา33นาทีนั่นเอง โอเคไหม โอเคค่ะ อ่ะมาต่อนะคะมาต่อค่าเฉลี่ยนะคะ คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนกลุ่มหนึ่งรวมกันได้ 2,064 คะแนน และมีคะแนนเฉลี่ย 24 คะแนนนักเรียนกลุ่มนี้มีกี่คน เริ่มยากขึ้นมานิดนึงนะคะแต่ไม่ยากมากนะคะวิธีทำนักเรียนทั้งหมดมีคะแนนสอบวิชาคณิตรวมเท่าไหร่คะแนนเฉลี่ยเท่าไหร่แล้วก็นักเรียนกลุ่มนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะมาดูกันนะคะ นักเรียนทั้งหมดมีคะแนนสอบวิชาคณิตรวมนะคะ ได้ 2,064 คะแนน 2,064 คะแนน โอเคนะอ่ะมาคะแนนเฉลี่ยนะคะคะแนนเฉลี่ยคือ 24 คะแนน นักเรียนกลุ่มนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่เขาอยากรู้จำนวนคนใช่ไหมคะโดยปกติเนี่ยเราจะเอานะคะคะแนนทั้งหมดหารด้วยนะคะหารด้วยจำนวนคนถูกไหมแล้วได้เป็น24คะแนนอ่ะสมมุตินะนี่2,000นะคะ2,064 หารด้วยจำนวนคนหารด้วยจำนวนคนเท่าไหร่ไม่รู้ครูดาวให้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วเท่ากับ24สมมติว่าถ้าเกิดครูดาวอยากรู้ว่านักเรียนกลุ่มนี้มีกี่คนครูดาวก็เปลี่ยนเป็นเอา 2,064 หาร 24 นั่นเองโอเคไหม จะได้เท่าไหร่ 2,064 หาร 24 24 คูณอะไรเราได้เลขใกล้เคียงกับ206ค่ะ ครูดาวประมาณเป็น25เนาะเพราะว่า25คูณ4ได้เท่าไหร่คะ25คูณ4ได้100อยากได้200ก็คือคูณ8ลองคูณ8ก่อน8 4 32ใส่2ทด3 8 2 16 16และ17 18 19ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ได้เป็น8 192ลบกัน6ลบ2เหลือ4 2ถูกยืมไปเหลือ1ตรงนี้กลายเป็น10 10ลบ9เหลือ1 24คูณอะไรเราได้144 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24ลองดูนะ6 4 24ใส่4ทด2 6 2 12 12และ13 14ได้144พอดีเลย ลบกันเหลือ0นักเรียนกลุ่มนี้มีกี่คนนะคะคำตอบก็คือนักเรียนกลุ่มนี้มี86คน86คน โอเคไหมโอเคค่ะ